อาวุธปืนไม่มีทะเบียนจำนวนกว่า 3,500 กระบอกพร้อมกระสุนกว่า 1 ล้านนัดครับก็เป็นของกลางที่ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยียึดได้จากผู้ต้องหาชาวจังหวัดขอนแก่นและชายหญิงชาวจังหวัดเชียงรายรวม 3 คนหลังเข้าตรวจค้นในอำเภอเมืองขอนแก่นและจังหวัดเชียงรายคิดเป็นมูลค่ากว่า 50 ล้านบาทครับ การจับกุมครั้งนี้เนื่องจากตำรวจขยายผลการสืบสวนกลุ่มผู้ค้าอาวุธไม่มีทะเบียนนะครับทางออนไลน์กระทั่งพบผู้ค้ารายใหญ่ 2 รายเสนอขายอาวุธปืนผ่านเว็บไซต์และเพจ Facebook จึงเข้าตรวจค้นและก็พบว่าได้ซุกซ่อนอาวุธปืนทั้งในจังหวัดขอนแก่นและก็เชียงราย จากการสอบสวนผู้ต้องหาชาวจังหวัดขอนแก่นก็ให้การว่าได้สั่งอาวุธปืนมาจากผู้ค้าในกรุงเทพมหานครครับและในพื้นที่ภาคใต้ด้วยโดยทั้งหมดครับนำเข้ามาจากต่างประเทศมีทั้งอินโดนีเซียสวีเดนสหรัฐอเมริกาตุรกีสเปนและจีนครับโดยที่ไม่ผ่านพิธีการทางศุลกากรแต่จัดส่งผ่านบริษัทขนส่งเอกชนรายหนึ่งครับซึ่งขณะนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการสอบสวนเพื่อขยายผล ส่วนอุปกรณ์ส่วนควบและกระสุนปืนจะสั่งซื้อมาจากร้านค้าในกรุงเทพมหานคร โดยขบวนการนี้ครับเขาจะใช้ทาวน์เฮาส์ในจังหวัดขอนแก่นครับเป็นโกดังเก็บสินค้าและประกอบอาวุธปืนตามออเดอร์ส่วนที่จังหวัดเชียงรายครับจะเป็นจุดจำหน่ายสินค้าเพื่อที่จะเลี่ยงการตรวจสอบทั้งนี้ครับได้ค้าอาวุธปืนไม่มีทะเบียนมาแล้วประมาณ 5 ปีครับมีลูกค้ากว่า 50,000 คนแต่ละวันจะมียอดสั่งซื้อจำนวนหลายร้อยกระบอกครับแล้วก็มีรายได้เดือนละประมาณ 300,000 บาท เบื้องต้นตำรวจก็ตั้งข้อหานะครับมีและจำหน่ายซึ่งอาวุธปืนและเครื่องกระสุนสำหรับการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนจำหน่ายอาวุธปืนและเครื่องกระสุนแก่ผู้ไม่ได้รับใบอนุญาตให้ซื้อหรือมีและใช้อาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนครับ